สวัสดีครับผม materia วันนี้เรามาอยู่กับ Payday นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ mission แบบปั๊มการ์ดกัน เน้นรีบไปรีบกลับนะครับไม่เน้นเงินเน้นอะไรเนาะโอเคมาลุยกันเลยดีกว่า ไปที่ Contract นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Vlad ไปที่ Job ที่ชื่อว่า Ukrainian Job หลังจากนั้นเราจะต้องเลือกนะครับสมมติว่าถ้าเราไม่เอาดาวเลย ก็จะเน้นแค่การ์ดอย่างเดียว แต่ว่าถ้าอยากได้พวกแพ็กเกจนิดหน่อย ให้แนะนำว่าเป็น 3 กระโหลกนะครับแบบนี้จะสุ่มว่าเราจะแงะแบบมือทั้ง 2 กล่องเลย หรือไม่ก็อาจจะแงะมือแค่กล่องเดียวอีกกล่องหนึ่งเจาะนะครับหรือว่าถ้าดวงแย่หน่อยก็อาจจะต้องเจาะทั้ง 2 กล่องเนาะสำหรับใครที่ไม่รีบไม่ร้อนนะครับก็นี่เลย เน้นไปเลยวันดาวยังไงก็ไม่โดนยิงอยู่แล้วนะครับก็อันนี้จะเป็นเน้นพวกแพ็กเกจด้วย ได้เงินมาใช้เล่นด้วยนะครับโอเค แต่ว่าต้องเจาะ 2 กล่องเนาะเราจะไปแบบไม่มีดาวละกันนะครับเพื่อความรวดเร็วทันใจยังไงก็แค่ปั๊มการ์ดสำหรับ mission นี้นะครับใช้แค่ปืนเก็บเสียงกระบอกเดียวก็อยู่โอเคมาลุยกันเลยดีกว่า เราจะไปแบบ stealth นะครับเพราะว่าถ้ามันเกิด alert เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีวันที่ 2 ซึ่งจะทำให้เราเสียเวลานะครับยังไงก็ stealth ดีกว่าสบายๆง่ายกว่าด้วยแต่ว่าถ้าเป็น C4 เนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่ถึง 30 วินะครับแต่ว่าถ้ามีวันที่ 2 ขึ้นมานี้จบเลยนะต้องมานั่งรอนะครับช้ากว่าเดิมอีกโอเคเข้าไปเลยแล้วก็เปี้ยงนัดหนึ่งตอบวอลกันก่อน
Hello.
จริงๆแค่เคลียร์ห้องนี้ก็เปิดตู้เซฟได้เลยนะครับแต่ว่าไหนๆก็มาทั้งทีแล้วเราจะเคลียร์ทั้ง2ห้องเลยแล้วกันโอเคไปมีใครอยู่ไหมไม่มีใครอยู่โอเคนี่อีกตู้หนึ่งนะครับโอเคถ้าไม่มีใครอยู่ก็อาศพหน่อยแล้วกันถ้าไม่มีใครอยู่ก็เก็บศพนะครับถ้ามีก็เคลียร์ไปเลยทีเดียวอยู่จะได้ไม่ต้องวุ่นวายก็แงะไปที่เหลือก็รอเวลานะครับโอเคใกล้จะเสร็จเรียบร้อยลุ้นกันมีไหมเรียบร้อยมีมงกุฎนะครับสำหรับใครที่ไม่มีมงกุฎเนี่ยก็ต้องมานั่งแงะตู้นี้นะครับแต่ว่าเรามีมงกุฎก็เลยไม่จำเป็นเนาะนี่ตู้นี้นะครับโอเคก็ได้เรียบร้อยก็กลับนะครับรีบสิครับรออะไรไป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 ทัน2นาทีไม่เอ่ย10วิ9 8 7 6 5โอเคเรียบร้อยนะครับจบ mission ภายใน2นาทีเลยแค่นี้เราก็ได้เปิดการ์ดเล่นแล้วเนาะเรียบร้อยได้เปิดการ์ดได้อะไรเอ่ยปืนปืนปืนขอปืน unlock ปืนให้หน่อยโอเคเรียบร้อย unlock ปืนนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ